เรขาคณิตวิเคราะห์แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ เก้า จงหาสมการของเส้นตรงแต่ละเส้นที่สัมผัสกับวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ เก้า ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขต่างๆต่อไปนี้ เงื่อนไขแรกก็คือเส้นสัมผัสเนี่ยจะต้องผ่านจุด x สาม y ศูนย์ จากรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมก็คือ กรณีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ จะอยู่ในรูปของ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง จากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยเราจะพบว่าทางฝั่งซ้ายมือนี่เป็นเป็นรูปแบบมาตรฐานของวงกลมแล้ว ส่วนฝั่งขวามือถ้าเราเขียน เก้า ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังสองได้เราจะทราบรัศมี ซึ่ง เก้า เกิดจาก สาม ยกกำลังสอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมอยู่ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ และรัศมีของวงกลมนี้มีค่าเท่ากับ สาม หน่วย เราจึงสามารถสเก็ตกราฟของวงกลมได้คร่าวๆก็คือ จากจุดศูนย์กลาง ศูนย์ ศูนย์ ทางขวามือออกมาก็เป็นรัศมียาว สาม หน่วย จะได้เป็นพิกัด สาม ศูนย์ ทางซ้ายมือออกมา สาม หน่วยเป็นพิกัดลบสาม ศูนย์ ขึ้นไปข้างบนอีก สาม หน่วยเป็นพิกัด ศูนย์ สาม และลงมาข้างล่างอีก สาม หน่วย ก็เป็น ศูนย์ ลบสาม เราก็จะได้กราฟของวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ สาม ยกกำลังสอง และสมการของเส้นสัมผัสที่เขาให้มาจะต้องผ่านจุด สาม ศูนย์ ซึ่งจุด สาม ศูนย์ ก็คือจุดนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเส้นสัมผัสที่เขาต้องการให้เราหา ซึ่งสมการเส้นสัมผัสจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลม ซึ่งรัศมีของวงกลมอันนี้ก็จะอยู่ในแนวของแกน x แกน x เนี่ยตั้งฉากกับเส้นสัมผัสของวงกลม เพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็จะขนานกับแกน y ซึ่งสมการของเส้นตรงนี้ก็คือสมการที่มีค่า x เท่ากับ สาม เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นพิกัดใดๆก็ตาม x จะมีค่าเท่ากับ สาม เสมอ สรุปได้ว่าสมการเส้นตรงของข้อนี้ที่เขาต้องการให้เราหาคือเส้นตรง x เท่ากับ สาม สำหรับข้อที่ สอง เขากำหนดว่าเส้นที่สัมผัสวงกลมเนี่ยจะต้องมีความชันเป็นลบหนึ่ง ซึ่งจาก จากที่เรารู้มาก่อนหน้านี้ว่าเส้นสัมผัสวงกลมจะต้องตั้งฉากกับรัศมี และเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันความชันจะต้องคูณกันได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเส้นสัมผัสวงกลมมีความชันเป็นลบหนึ่ง ความชันของรัศมีที่ไปตั้งฉากกับเส้นสัมผัสวงกลมนี้จะต้องเท่ากับหนึ่งด้วย เพราะว่าหนึ่งคูณกับลบหนึ่งจะกลายเป็นลบหนึ่ง แสดงว่ามันตั้งฉากกัน และนี่ก็คือกราฟของสมการวงกลมที่โจทย์กำหนดให้ ซึ่งยังคงเป็นกราฟเดียวจากข้อแรกก็คือรัศมียาวเท่ากับ สาม หน่วย จากรูปแบบมาตรฐานของสมการเส้นตรงเนี่ยจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก b รัศมีก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน รัศมีจะผ่านจุด ศูนย์ ศูนย์ ของวงกลมนี้ เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y ตัวนี้ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะมันตัดแกน y ที่ ศูนย์ ส่วนสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x จะเป็นตัวบอกความชันของเส้นตรง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเราจึงสรุปได้ว่าสมการเส้นตรงของรัศมีจะมีค่าเท่ากับ y เท่ากับ x เพราะว่าความชันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สัมประสิทธิ์หน้า x เป็น หนึ่ง หนึ่ง คูณ x เป็น x แล้วก็ตัดแกน y ที่ ศูนย์ ก็คือบวก ศูนย์ แต่เราจะไม่เขียนไว้ นี่คือสมการเส้นตรงของรัศมี y เท่ากับ x หมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความว่า x ศูนย์ y ก็จะเป็น ศูนย์ ถ้า x เป็น หนึ่ง y ก็เป็น หนึ่ง x เป็น สอง y ก็จะเป็น สอง นี่ก็คือสมการเส้นตรง y เท่ากับ x ถ้าลากจากจุด ศูนย์ ศูนย์ ขึ้นมา ถึงขอบของเส้นรอบวงของวงกลม แสดงว่าเส้นสัมผัสวงกลมก็จะต้องเป็นเส้นสีแดงเส้นนี้ ซึ่งจะต้องตั้งฉากกับรัศมี ตอนนี้เราทราบแล้วว่ารัศมีมีความชันเป็นหนึ่งนะ ความชันของเส้นสัมผัสวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ซึ่งพิกัดของ A มันจะเป็นจุดตัดระหว่างสมการเส้นตรงรัศมีกับวงกลมตรงนี้ สมการวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ เก้า ซึ่งถ้าเราหาจุดตัดของกราฟสองกราฟนี้ได้ เราก็จะทราบพิกัดของจุด A ซึ่งเป็นพิกัดเดียวกันที่อยู่บนเส้นตรงเส้นสัมผัสนี้ด้วย การหาจุดตัดของเส้นตรงสองเส้นนี้ ก็คือจากสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ เก้า และสมการเส้นตรง y เท่ากับ x เราก็จะแทนค่า y เท่ากับ x ลงไปในสมการเพื่อหาจุดตัด ก็จะได้อะเราแทน y เท่ากับ x ลงไปตรงนี้ เราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสอง y เราแทนเป็น x จะกลายเป็น x กำลังสองเท่ากับ เก้า ซึ่ง x กำลังสองบวก x กำลังสองได้เป็น สอง คูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง ก็คือเอาสัมประสิทธิ์ตัวเลขข้างหน้าบวกกัน หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็น สอง ตัวแปรข้างหลังเก็บไว้เหมือนเดิม สอง x กำลังสองเท่ากับ เก้า อยากหา x กำลังสองกำจัด สอง ออกไป เราก็ต้องหาร สอง ทั้งสองข้างของสมการอ่ะ สองหารสองกลายเป็น หนึ่ง หนึ่งคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ เก้าส่วนสอง เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะเท่ากับบวกลบ square root เก้าส่วนสอง ซึ่ง square root เก้าเท่ากับ สาม square root สอง เราถอดไม่ได้เราก็ติดไว้ แต่เราจะไม่เขียนตัวส่วนให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายกรณ เราอยากให้ root สองหายไป เราก็จะคูณ root สองทั้งบนและล่าง ข้างบนเราจะได้สาม root สอง ส่วนข้างล่าง root สองคูณกับ root สอง เครื่องหมาย square root จะหายไปจะเหลือแค่ สอง ทำให้เราได้พิกัดของ x ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับสาม root สองส่วนสอง ซึ่งมีค่าทั้งบวกและลบ และเนื่องจาก สมการตรงนี้ y เท่ากับ x y มีค่าเท่ากับ x ดังนั้นถ้า x มีค่าเท่ากับตัวนี้ y ก็จะเท่ากับบวกลบสาม root สองส่วนสองด้วย แต่เนื่องจากพิกัดของ a เนี่ยมันเป็นพิกัดที่อยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นบวก ดังนั้นพิกัด a จึงมีค่า x เป็นสาม root สองส่วนสอง พิกัด y จึงเป็นสาม root สองส่วนสอง นี่ก็คือพิกัด a ซึ่งเป็นพิกัดที่อยู่บนเส้นตรงเส้นสัมผัสสีแดงนี้ด้วย ดังนั้น ในการที่เราจะหาสมการเส้นตรง เราก็จะใช้รูปแบบนี้ก็คือ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง เราจะต้องรู้ความชัน เราจะต้องรู้พิกัดที่เส้นตรงนั้นผ่าน ซึ่งตอนนี้เรารู้หมดแล้ว เรารู้ว่า เส้นสีแดงตรงนี้มันมีความชันเป็นลบหนึ่งตามที่โจทย์กำหนดให้ มีพิกัด A ที่ผ่านเส้นตรงสีแดงเส้นนี้ เราก็จะแทนค่าลงไปก็คือ y ลบ y หนึ่ง ซึ่ง y หนึ่ง คือสาม root สองส่วนสอง เท่ากับความชัน ความชันคือลบหนึ่งคูณด้วย x ลบด้วย x หนึ่ง x หนึ่ง ก็คือสาม root สองส่วนสอง อ่ะ ตรงนี้เราก็จะคูณกระจายเข้าไป เราก็จะได้อ่ะลบหนึ่งคูณ x ได้เป็นลบ x เอาลบหนึ่งคูณกับลบสาม root สอง ตรงนี้ลบคูณลบจะกลายเป็นบวก x ตรงนี้จะได้เป็นบวกสาม root สองส่วนด้วยสอง ส่วนฝั่งนี้เหมือนเดิม เราอยากให้ y อยู่ตัวเดียว เราก็ต้องกำจัดอันนี้ออก เราก็มาลบด้วยตัวนี้ แล้วก็บวกด้วยตัวเดียวกัน เพื่อให้มันตัดกันกลายเป็นศูนย์ เมื่อเราบวกฝั่งนี้แล้ว เราต้องบวกฝั่งตรงข้ามด้วย ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ y ส่วนอ่ะลบ x เรายังคงอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม บวกสาม root สองส่วนสอง กับบวกสาม root สองส่วนสอง ส่วนเหมือนกัน ตัวข้างบนบวกกันได้เลย สาม บวกสาม กลายเป็นหก ได้เป็นบวกหก root สองส่วนสอง ซึ่งหกหารสองตรงนี้ มีค่าเท่ากับ สาม เราก็จะได้ สมการเส้นตรงสีแดงเส้นนี้ก็คือ y เท่ากับลบ x บวกสาม root สอง นี่คือสมการเส้นสัมผัสวงกลมเส้นแรก ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะว่ารัศมีตรงนี้ค่ะ อันนี้คือสมการเส้นตรง y เท่ากับ x ซึ่งถ้าเราลากต่อลงมาด้านล่าง มันคือเส้นตรงเดียวกัน มันคือเส้นตรงที่มีความชันเท่ากับหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราให้เป็นพิกัด b เพราะฉะนั้นพิกัด b ก็คือพิกัดที่อยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x เหมือนกัน และมันก็คือจุดตัดของวงกลม ที่เราหามาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีได้ทั้งค่าบวก แล้วก็มีได้ทั้งค่าลบ ซึ่งพิกัด b เนี่ยอยู่ในควอดรันต์ที่ สาม ซึ่งเป็นควอดรันต์ที่ x เป็นลบ y เป็นลบ เราก็จะได้พิกัด b ออกมา ก็คือ x เป็นลบสามรูทสองส่วนสอง และ y ก็จะเป็นลบสามรูทสองส่วนสอง ซึ่งถ้าเราลากเส้นสัมผัสก็จะมีเส้นสัมผัสหน้าตาแบบนี้ก็คือตั้งฉากกับรัศมี เส้นสีฟ้าตรงนี้ เหมือนเดิมเราอยากจะหาสมการเส้นตรงเส้นนี้ เราก็ใช้รูปแบบเดิมและเราแทนค่าพิกัด x y และแทนค่าความชันเข้าไป แต่ครั้งนี้พิกัดของ x y เราใช้พิกัดที่เป็นลบทั้งคู่ เพราะมันอยู่ในควอดรันต์ที่ สาม จะได้เป็น y ลบกับลบสามรูทสองส่วนสอง เท่ากับความชันคือลบหนึ่งเหมือนเดิม คูณอยู่กับ x ลบด้วยลบสามรูทสองส่วนสองลบคูณลบตรงนี้เจอกันกลายเป็นบวก ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวก จากนั้นเอาลบหนึ่งคูณกระจายเข้าไป คูณตัวแรกเป็นลบ x เอาลบหนึ่งคูณกับตัวนี้ ลบกับบวกคูณกันได้เป็นลบ ก็คือลบรูทสามส่วนสอง ขอโทษค่ะ ลบสามคูณรูทสองส่วนสอง โอเค ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม จากนั้นกำจัดตัวนี้มันบวกอยู่ แล้วก็ต้องลบออกทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ y เท่ากับลบ x ส่วนฝั่งนี้ส่วนเหมือนกันแล้ว จับมาลบกันได้เลย ลบสาม ลบสาม กลายเป็นลบหกคูณอยู่กับรูทสองส่วนสอง สมการที่เราได้ ตรงนี้ตัดกัน สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ก็จะได้สมการเส้นนี้ออกมาก็คือ y เท่ากับลบ x ลบสามรูทสอง จึงสรุปได้ว่าสมการเส้นตรงที่สัมผัสวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสอง ที่มีเงื่อนไขว่าความชันเป็นลบหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง เส้น ซึ่งก็คือเส้นตรงนี้ y เท่ากับลบ x บวกสามรูทสอง และเส้นตรง y เท่ากับลบ x ลบสามรูทสองสำหรับข้อที่ สาม เขาบอกว่าจะต้องเป็นเส้นที่สัมผัสวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ เก้า และก็จะต้องสัมผัสกับวงกลม x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองบวก y บวกสามยกกำลังสองเท่ากับ เก้า เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ตัดกับวงกลม x บวกสามยกกำลังสองบวก y บวกสามยกกำลังสองเท่ากับ เก้า กราฟนี้ก็คือสมการวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ เก้า เช่นเดียวกันกับข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ ส่วน รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมกรณีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ก็คือกรณีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด h กับ k เนี่ยเราก็จะเขียนได้ในรูปแบบของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง เรามาดูวงกลมแรกก่อนคือ x ลบสามยกกำลังสองบวกกับ y บวกสามซึ่ง y บวกสามเนี่ยเราสามารถเขียนให้ในรูปของ y ลบได้ซึ่งมันก็คือลบกับลบสามนั่นเองเพราะว่าลบกับลบเจอกันคูณกันกลายเป็นบวกส่วนเก้าเราเขียนในรูปยกกำลังสองได้เป็นสามกำลังสองเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมแล้วเราก็จะได้ h ก็คือสามเราจะได้ k ก็คือลบสามและ r ก็คือสามจึงสรุปได้ว่าสมการวงกลมนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ x สาม y ลบสามและมีรัศมียาวสามหน่วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสีฟ้าอันนี้ก็คือจุดศูนย์กลางสามลบสามขยับมาทางขวาสามหน่วยสามบวกสามก็จะกลายเป็นหกลบสามขยับขึ้นมาทางซ้ายสามหน่วยก็คือพิกัดศูนย์ลบสามขยับขึ้นไปข้างบนอีกสามหน่วยคือพิกัดสาม ศูนย์ขยับลงมาสักข้างล่างสามหน่วยก็คือพิกัดสามลบหกเราก็จะได้เส้นเอ่อวงกลมของสมการนี้ ส่วนอีกสมการหนึ่งของวงกลมก็คือ x บวกสามกำลังสองตัวนี้ตัว x บวกสามเหมือนกันเราเขียนให้อยู่ในรูปของลบก็จะได้เป็น x ที่ลบกับลบสาม y บวกสามก็จะเป็น y ที่ลบกับลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับเก้าเขียนเป็นกำลังสองได้สามกำลังสองจึงสรุปได้ว่า h คือลบสาม k ก็คือลบสามและ r ก็คือสามวงกลมนี้จะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ x เป็นลบสาม y เป็นลบสามและมีรัศมียาวเท่ากับสามหน่วย นี่ก็คือพิกัดของจุดศูนย์กลาง x ลบสาม y ลบสามขยับมาทางซ้ายสามหน่วยจากลบสามก็จะกลายเป็นลบหก ขยับมาทางข้างล่างสามหน่วยจากค่า y ลบสามค่า y ก็จะเปลี่ยนเป็นลบหกแล้วก็ขยับขึ้นไปข้างบนสามหน่วยขยับมาทางขวาสามหน่วยและเราก็จะได้กราฟเส้นวงกลมของสมการนี้ ทีนี้เงื่อนไขของเส้นสัมผัสวงกลมที่เขาให้เรามาก็คือว่าจะต้องสัมผัสวงกลมสีดำ แล้วก็สัมผัสวงกลมสีฟ้าแต่ว่าไม่ตัดกัน เพราะฉะนั้นเส้นสัมผัสวงกลมที่เราจะวาดได้เนี่ยเพื่อให้สัมผัสวงกลมของทั้งสองวงนี้เราก็จะวาดได้ตามนี้เส้นนี้ นอกจากเส้นนี้ก็จะมีเส้นนี้ด้วยคือเส้นนี้ก็จะสัมผัสวงกลมทั้งสองวงแต่ว่าเส้นนี้อะค่ะมันตัดกับวงกลมสีส้มเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาเส้นนี้เส้นที่เป็นไปตามเงื่อนไขก็จะเป็นเส้นสีแดง ทีนี้เนื่องจากว่าวงกลมสีดำคือวงกลมทั้งสามวงกลมนี้ค่ะ รัศมียาวเท่ากันหมด เส้นสัมผัสวงกลมที่ลากผ่านวงกลมทั้งสองเส้นนี้ ก็จะขนานกับเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งสองด้วย ซึ่งพิกัดของตรงนี้ค่ะ อันนี้คือศูนย์ ศูนย์ มันจะขนานกันระหว่างเส้นสัมผัสวงกลม แล้วก็จุดศูนย์กลางของวงกลม เนื่องจากวงกลมนี้มีรัศมียาวเท่ากับสามหน่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นระยะจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้คือสาม ระยะจากตรงนี้มาถึงเส้นตรงนี้ก็คือสามหน่วย เพราะว่าถ้าระยะห่างระหว่างเส้นเท่ากัน เส้นตรงนั้นจะขนานกัน เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถใช้ความชันของเส้นตรงนี้ไปอ้างอิงกับความชันเส้นตรงนี้ได้ เพราะว่าเส้นตรงที่ขนานกันความชันจะต้องเท่ากัน เพราะว่าเราทราบพิกัดของเส้นตรงนี้ว่ามีศูนย์ ศูนย์กับมีสาม ลบสาม ทำให้เราหาความชันได้โดยการใช้สูตรนี้คือการจับค่า y มาลบกันก็คือศูนย์ที่ลบกับลบสามนี่คือค่าของ y หารด้วยค่า x ลบกันก็คือศูนย์ลบสาม ศูนย์ลบกับลบสาม ลบกับลบเจอกันกลายเป็นบวกบวกสาม ศูนย์ลบสามได้เป็นลบสามและสามหารลบสามกลายเป็นลบหนึ่ง แสดงว่าเส้นนี้มีความชันลบหนึ่ง เส้นสัมผัสวงกลมนี้ก็จะต้องมีความชันเป็นลบหนึ่งด้วย ซึ่งสอดคล้องกับข้อที่สอง ข้อที่สองเราหาเส้นสัมผัสวงกลมสีดำที่มีความชันเท่ากับลบหนึ่งมาแล้ว คือจะมีสองเส้น คือเส้นนี้กับเส้นนี้ ก็คือสมการ y เท่ากับลบ x บวกสามรูทสอง คือเส้นข้างบน เส้นข้างล่างก็คือ y เท่ากับลบ x ลบสามรูทสอง คือเส้นข้างล่างตรงนี้ แต่ว่าตามเงื่อนไขนี้เราต้องการความชันลบหนึ่ง แต่ว่าจะต้องไม่ตัดกับวงกลมสีเหลือง เพราะฉะนั้นเอ่อสมการเส้นสัมผัสวงกลมที่เป็นไปตามเงื่อนไขของข้อนี้ก็จะตรงกับเส้นบนเส้นเดียว คือสมการ y เท่ากับลบ x บวกสามรูทสองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ